สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิปแกะกล่องรีวิว เป็นการแกะกล่องเกมธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็รีวิวความสวยงามนะครับ artwork สิ่งที่แถมมาให้กับกล่องปกหน้าปกหลังปกในตัวแผ่นเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสายที่อยากจะสะสมแผ่นหรือว่าสะสมเกมในรูปแบบ physical ก็เป็น Edition Standard เวอร์ชันธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ ส่วนคอนเทนต์ความสนุกของตัวเกมนะครับ ก็สามารถรับชมรีวิวฉบับเต็มของเกมนั้นๆ ได้จากทางช่อง และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเกมจากเครื่อง PlayStation 5 นะครับ อีกหนึ่งเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมขับรถแห่งชาตินะครับ ใครที่เป็นเกมเมอร์สาย Racing เนี่ย ต้องรอคอยเกมนี้อยู่แน่นอนก็คือ Gran Turismo 7 นะครับ หรือว่าภาคที่ 7 ที่ห่างหายจากภาค 6 เนี่ยนานมาก ๆ เลยนะ มีขั้น GT Sports มาตอนเครื่อง PS4 เท่านั้น ก็เป็น Racing กึ่งกึ่ง driving simulation นะครับ ก็คือเป็นจำลองการขับรถนะ เรียกได้ว่าสมจริงมาก ๆ ทั้งกราฟิกภาพของตัวเกมจำนวนรถยนต์ ชนิดของรถยนต์ ปริมาณรถยนต์ที่ยัดใส่เข้ามาให้ แล้วก็ระบบการขับการปรับแต่งต่างๆ ที่สมจริงมากๆ เกมหนึ่งของโลกเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อน GT7 นะครับ หรือว่า Gran Turismo 7 นะครับ The Real Driving Simulation นะ ปกเขียนชัดเจนเลย อันนี้แผ่นรองรับภาษาไทยนะ แล้วก็เป็นของโซนประเทศไทยนั่นเอง ส่วนโทนสีนะครับ ก็ใช้โทนสีคู่สีแดงน้ำเงินเลยนะครับ ก็โฉบเฉี่ยว แล้วก็เป็นรูปของตัวรถนะ ประมาณนี้นะครับ สีแดงตัดกับสีน้ำเงิน ก็ดูเท่โฉบเฉี่ยวดีทีเดียว ส่วนด้านข้างนะครับก็เป็นพื้นหลังสีดำนะ Gran Turismo 7 นะครับ The Real Driving Simulation เหมือนเดิม แล้วก็ด้านหลังนะครับ detail อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ มีscreenshot ของตัวเกมนะรูปรถ รูปฉากต่างๆ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ว่า ปลดปล่อย passion ในการสะสมนะครับ tuning แล้วก็การแข่งขันด้วยรถกว่า 400 คัน แล้วก็สนามแข่งกว่า 90 สนามเลยนะมีระบบสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ส่งผลต่อการขับขี่เรื่องของ Daylight Timing ด้วย แล้วก็มี Seasonal Event นะครับ อัปเดตมาให้เล่นได้ 20 คนแบบออนไลน์เดี๋ยวก็พูดถึงเรื่องของความสมจริงนะ ทั้งเบรก ทั้งระบบการขับขี่ ทั้ง motion การบังคับอะไรต่างๆ ด้วยจอย DualSense Controller ตัวใหม่ของ Play 5 นั่นเอง คาดว่าน่าจะเป็นเล่นออฟไลน์นะ ได้ 1-2 คน แล้วก็ออนไลน์ Compatible เนี่ย ได้ถึง 20 คนเลย ความจุนะครับอันนี้เตรียมไว้เลยนะ 110 กิกะไบต์ minimum นะครับ ขั้นต่ำ แล้วก็แน่นอนว่าจะออนไลน์ก็ต้องใช้ PlayStation Plus นะรองรับพวกฟังก์ชันสั่นต่างๆ อันนี้เขาบอกแล้วนะ in game purchase นะ มีการซื้อของภายในเกมด้วย แล้วก็ตรงภาษานะครับ ก็จะเขียนไว้เลยว่า voice เนี่ยเสียงมีภาษาญี่ปุ่นกับอังกฤษนะ ส่วน subtitle เนี่ยมีอังกฤษ จีน แล้วก็ภาษาไทยนะชัดเจน Digital Manual ด้วยนะครับ มีภาษาไทยด้วย นะฮะแล้วก็ที่เหลือเป็นรายละเอียดของตัวแผ่น โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็มีกระดาษ Information 1 แผ่นนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็มีปกในให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น Artwork นะครับ ที่ใช้โปรโมท ตามเว็บอะไรอยู่เหมือนกันนะ เคยเห็นนะเป็นรูปรถแข่งนะครับ แล้วก็มีกระจกสะท้อนอยู่ ก็เท่ดีนะครับ ใครจะเอาไปสลับเป็นปกก็ได้อยู่ แล้วก็ตัวแผ่นนะครับ ก็ใช้ Artwork เดียวกับหน้าปกเลย ก็คือรถสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยตัดกันมี Mazda คันหนึ่ง หน้ารถกับหลังรถ แล้วก็เน้นโทนสีเข้มๆโฉบเฉี่ยวทีเดียวนะเหมือนกับหน้าปกนั่นเอง โอเค แล้วก็มีโลโก้ของค่ายที่ทำแล้วก็ Publisher อย่าง Sony นั่นเอง ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแผ่นเกม Gran Turismo 7 นะครับ เวอร์ชัน PlayStation 5 Standard Edition นะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูคะแนนรีวิวกัน ก็เหมือนเช่นเดิมว่ารีวิวของคลิป Unbox แกะกล่องเนี่ย จะไม่ได้รวมถึงคอนเทนต์ความสนุกของตัวเกมนะครับ เราจะพูดถึงแค่ปกหน้าปกหลังปกในสิ่งที่ให้มาในกล่องแล้วก็ artwork ของตัวแผ่นเท่านั้น ว่าสวยงามคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับสายสะสม แล้วก็คอนเทนต์ของตัวเกมรีวิวของตัวเกมจริงๆเนี่ยสามารถติดตามได้จากทาง Channel เช่นเดิมนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับกับเกม Gran Turismo 7 นะครับทั้งตัวกล่องตัวแผ่นแล้วก็ตัวเกม พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ